วันนี้จะไปไหมเนี่ยฉันต้องไปทำงานอีกนะ
ทำงานอะไร
ก็ทำงานเธอไงฉันต้องตัดต่อคลิปวิดีโอให้เธอฉันเป็นผัว MadamPam นะ
ฉันต้องการไป
อย่าเถียงฉันรำคาญมากเลยนะเนี่ยชีวิตเนี้ยต้องมาดูแลเมียที่แบบกึ่งเป็นอัมพาตเนี่ยหาข้าวเองก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำเองยังกดน้ำไม่เป็น
มึงอยากโดนใช่ไหม มึงอยากโดนใช่ไหม
อย่าให้ฉันหมดความอดทนนะเฮ้ย เคลี้ยงไปไหนเนี่ยฮะ
ก็เคลี้ยงใส่เธอสิ
ตาถั่วหรือไง เมียจ๋าผัวอยู่ตรงนี้นะจริงเคลี้ยงให้โดนสิ
ยังไม่โดนอีกเหรอ
ฉันว่าเธอต้องไปตัดแว่นแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ตาเอียงผัวอยู่ตรงนี้เคลี้ยงไปตรงนู้นโง่จริงๆสมและที่เป็นเมียโง่โอ๋ง
เอาแล้วไหนบอกว่ากูเป็นยังไงก็รัก แล้วมาบอกว่ากูตาเอียงกูทะเลาะกับชาวบ้านเขากูต้องการให้มึงเป็นเพื่อนกูไม่ได้ไปกลายเป็นเพื่อนคนอื่น
ไป แหมทีเมื่อกี้อ่านมือถือไม่เห็นทีทะเลาะกับชาวบ้านเนี่ยอ่านชัดเจียวนะจ๊ะ
เขาสรุปมาให้เป็นตัวหนังสือไม่อ่านค่ะ
เดี๋ยวฉันพาไปตัดแว่นจะได้เคลี้ยงโดนโดนไป
มึงอยากโดนใช่ไหม
ไม่อยาก
คราวนี้มึงโดนเต็มๆเลยนะ เออเจ้าหน้าที่คะไม่คิดจะขายของเหรอคะ
อ๋อโอเค
เออรบกวนเชิญทางนี้หน่อยค่ะนะคะมีผู้ใหญ่หลายๆท่านเนี่ยแนะนำมาก็สรุปก็คือกูแก่นั่นแหละ <laughs> ช่วงนี้เนี่ยดราม่าบ่อย
อืม
ไม่รู้ว่าเพราะสายตาไม่ดีหรือเพราะปากหมา
อ๋ออย่างหลัง
อย่างหลังเหรอ
ใช่
เราต้องมาถามเนี่ยคุณแพมกับอีแพมนะคะจะได้ไม่งง
ค่ะ
จริงเหรอครับ
นะคะ ฮะ
ชื่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแพมค่ะ
ชื่อแพมแล้ว
อีแพม
ไหนลองลองด่าแพมให้ฟังหน่อยครับเชิญครับ
ค่ะ
ด่าสิแน่จริงด่าสิ แพมมีปัญหาว่าตาเนี่ยภาพมันซ้อนภาพมันเบลอตัวหนังสือเล็กๆก็มองไม่ค่อยเห็นอันนี้นี่สายตายาวหรือว่าสายตาเอียงหรือสายตาเป็นอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ ค่ะ อืม
ควรจะไปวัดสายตาก่อนหรือเลือกกรอบก่อนคะ
โดยปกติทำแบบไหนก่อนก็ได้ค่ะ
อ่าก็สรุปก็เรื่องของมึงนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเข้าไปในห้องทำคลอดอ๋อไม่ใช่นี่ไงขายยังสองอันนะคะอันนี้ปีกมดลูกทั้งสองด้านเปล่าเราจะมาเช็คดวงตาดูก่อนติดขนตายาวไปหรือเปล่าปากเลยหมาอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะคะ
เดี๋ยวเชิญนั่งเก้าอี้ตัวใหญ่ด้านในเลยค่ะ
อู้นั่งเป็นผู้บริหารเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนิดนึงนะคะ
เพศชายค่ะเป็นกระเทยค่ะมีผัวแล้วมดลูกใช้งานมาแล้วสิบแปดปี
โอเค สิบแปดปีเลยเหรอคะ
สิบแปดปีค่ะพังหมดแล้วค่ะ
โอเค
รับรีแพร์ด้วยไหมคะ
ตอนนี้ยังค่ะ
ยังนะคะ
ปกติใช้ iPad หรือ iPhone บ้างไหมคะ
อ๋อจริงๆใช้แต่ iPhone ค่ะ
ค่ะ
ก็ใช้ สิบสอง plus สิบสาม plus สิบสี่ plus plus ตกใส่ดั้งกูหักเลยค่ะเจ็บชิบหายนะคะโอ้ยเขาถามละเอียดเป็นขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวปกติ
มึงกูเจอคำถามแบบว่าสะดุ้งมากเลยอ่ะ
ทำไม
ปกติดูทีวีบ้างไหมคะ
อ่า
แอนนาบังคับกูบอกว่าให้ดูซีรีส์จนตอนนี้กูติดซีรีส์เกาหลีไปแล้วค่ะนะคะแต่ดู
อ่า
ได้
ภาคไทยค่ะหนูจะมีปัญหาว่าถ้าเกิดว่าดูทีวีอย่างเงี้ยเป็นภาพซ้อน
อ่าน อ้าวทีวีหน้าจอประมาณกี่นิ้วคะ
กี่นิ้วอะคุณวิทย์สี่สิบห้านิ้วปะ
ปกติดูทีวีระยะห่างประมาณกี่เมตรคะ
ค่ะ มึงเอ่อพี่แพมคะเดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านแล้วก็ขอไปถ่ายใหม่ไปวัดก่อนได้ไหมคะถามไหมคะของสามีกี่นิ้ว
ค่ะ ไปวัด
อ๋อไม่ต้องถามนะคะ
ถนัดมือขวาหรือมือซ้าย
ถนัดมือขวาหรือมือซ้าย เอ่อ กิจกรรมที่พี่แพมพี่แพมถามมาค่ะเอ่อเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์หรือว่าเขียนหนังสือหรือว่าแต่งหน้าคะ
เวลา เขียนหนังสือ เขียนหนังสือค่ะแต่งหน้าด้วย
อาแต่งหน้าด้วยถนัดขวาค่ะ
โอเค
ค่ะ
โอเคเขียนหนังสือนะคะ
แต่จริงๆถ้ากิจกรรมอย่างอื่นถนัดทั้งสองมือค่ะ อาจารย์โมบินะคะเข้ามาในห้องแล้ว
โบบีอาจารย์โบบี
โบบีก็โบบีอาจารย์ขาเปลี่ยนชื่อได้ไหมคะน่าจะง่ายกว่าในการตอบโต้
<laughs> ไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนค่ะไม่เปลี่ยนนะคะจะได้เสร็จเร็วๆนะคะเพราะอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์จะรีบกลับบ้าน
เดี๋ยวก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการตรวจวิเคราะห์ระบบการมองเห็นแบบดิจิตอลสามมิตินะครับที่ไอซอปติกเนี่ยเราทำแว่นตาที่เป๊ะที่สุดเพื่อให้คนใส่เหมือนกับได้กลับไปเป็นหนุ่มสาวอีกครั้งหนึ่ง
พี่หมอบอกหนูว่าแก่แล้วค่ะ เหมือนขนตาหนูก็คือเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งในร่างกายค่ะขนตาปลอม
ขนตาเธอนั้นเรียกไม่อย่าเรียกว่าอวัยวะเรียกว่าเนื้องอก
เนื้องอกเหรอ เพิ่งพอดีเพิ่งไปทำจมูกมาค่ะ
เดี๋ยวพยุงให้
ค่ะผลออกมาคือแป้งติดอยู่ตรงนี้เต็มเลย แป้งติดอยู่ตรงนี้เต็มเลยค่ะ
คุณแพมเอาคางวางตรงนี้นะคะแล้วก็หน้าผากชิด
เดี๋ยวติดแป้งอีกนะคะเอากระดาษมารองก่อนไหมคะ
อ๋อไม่มันจะไม่มีกระดาษ
สรุปคือไม่มีกระดาษ
กระพริบตาได้นะคะแต่ไม่เพ่งนะคะ
แป้งติด ตอนแรกนะคะจมูกด่างแล้วนะคะตอนนี้หน้าผากกับคางด่างต่อค่ะ
เออ
เดี๋ยวคุณแพมเอาหน้าผากพิงตรงนี้นะคะ
เลอะอีกนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มึงอันนี้เขาสะกดจิตกูใช่ไหม แกนจมูก อยู่นี่ รองพื้น shading หายไปไหนหมดคะ อยู่นี่หมดเลยค่ะ
มีปัญญาชดใช้ไหม
ไม่มี
ก็มีทั้งสายตาสั้นสายตาเอียงนะคะแล้วก็สายตายาวตามอายุนะคะ
ครบ
ครบนะคะสายตาสั้นสายตาเอียงนะคะเป็นโรคซึมเศร้าไม่ได้อย่างเดียวนะคะตอนนี้กูมีโรคตาสั้นตาเอียงตาเขครบเลย
อ่าก็จะมี เอียงนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะก็อยู่ในเกณฑ์
เหมือนของคุณวิทย์เลย
เฮ้ย
เอียง
เอียงตอนนี้ข้างขวานี้ค่อนข้างสูงอยู่ที่ลบสองร้อยจุดสองห้าข้างขวา นะคะส่วนข้างซ้ายอยู่ที่ลบหนึ่งจุดเจ็ดห้า
ค่ะ
ปริมาณเอียงค่อนข้างออกไปสูงนิดนึง
น่ะเป็นไงล่ะเชื่อกูแล้วยัง
นะคะ ความยาวตอนนี้อยู่ที่ข้างละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ เป็นค่าเริ่มต้นของวัยที่
ความแก่
ไวทอง
<laughs> วัยทองและความแก่เข้ามาหากูแล้วค่ะล่าสุดพี่ณวัฒน์บอกดิฉันว่าหนังสือพิมพ์ค่อยๆหายไปแล้ว
ว่า อ่า
แต่ตอนนี้หนังสือพิมพ์มาอยู่ที่นี่แล้ว <laughs> กันรองพื้น MadamPam เลอะเหรอเปล่าค่ะเขาให้มาอ่านกระดาษแผ่นนี้ใช้กี่ครั้งคะ <laughs> เตรียมไว้สำหรับ MadamPam นะคะห้าแผ่นค่ะ
ดูใกล้เนี่ยจะอ่านหนังสือได้แค่ประมาณแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะดังนั้นนะคะการที่เรามีปัญหามีดราม่าเข้าใจกูด้วยกูตาเอียงค่ะเอออันนี้ติดรองพื้นได้เหรอคะ
โอเค ติดได้เดี๋ยวเดี๋ยวคลีนให้ทำความสะอาดให้หมดเลย
เดี๋ยวไปทำความสะอาดนะคะ
นึกว่าจะเล่นมุกแบบโอ้แทงตา
ทีนี้เดี๋ยว
คุณวิทย์แทงเจ็บกว่าอีกค่ะมันทำไมเขียวไม่ถึงหูคะดั้งโด่งไปเหรอคะ
<laughs> เออน่ารักจังเลยอ่ะเออ
มาเรากดไม่ใส่ใช่ไหม
หมอคะเอาแว่นตรงนี้เลยค่ะ หมอบอกว่าให้กูใส่แล้วลองเดินดู สรุปตอนนี้บ้านเริ่มหมุนแล้วค่ะ หมอบอกว่าถ้าเกิดว่ามันชัดเกินไปเนี่ยมันก็จะมีปัญหาแล้วเราก็บอกหมอว่าเฮ้ยใส่แต่ตอนทำงานได้ไหมหมอบอกว่าก็ก็แล้วแต่มึงอะสรุปเป็นภาษาง่ายๆก็แล้วแต่มึงนะคะแล้วหมอไหว้กูตลอดเวลาเลยค่ะไหว้ทำไมรู้ปะ
ทำไม
ใครอาวุโสกว่าหนูก็ไหว้หมดนะคะ
<laughs> ไหนลองอ่านสิอ่านออกไหม
อ่านไม่ออกค่ะ
เอาดีๆอ่านออกไหม
รายละเอียด
เอาดีๆอ่านออกไหม
อ่านไม่ออกค่ะ
อ้าวทำไมล่ะ
ก็มึงให้กูอ่านออกเสียงกูก็บอกอ่านไม่ออกค่ะ พอใจยังอ่านไม่ออกค่ะ
อ๋อ เอาตกลงอ่านออกหรืออ่านไม่ออก
มึงจะให้กูอ่านว่าอะไรกูไม่ได้ห่วงเรื่องค่าสายตา ดั้งกูหายไปอีกแล้ว <laughs> แกนจมูกหมอโทนี่คะพี่หมอคะจมูกฟีบลงไปเยอะเลยค่ะไปฟิลเลอร์ด่วนนะคะพี่หมอสิ่งที่คุณหมอโมบิเนี่ย
โบบี้
คุณหมอโบบิพอดีลิ้นไก่สั้นนะคะอ่าก็จะบอกว่า
โบบีครับ
อาจารย์โบบิ เป็นไงล่ะอาจารย์โบบินะคะให้เรียกให้ถูกด้วยแนะนำเลยแล้วก็ชี้แจงกับทีมงานบอกว่า MadamPam ขนตาปลอมยาวมาก กรุณาตัดขายาวเผื่อขนตาด้วย
<laughs> อืม
แพมจะมีปัญหาเรื่องกับว่าเออพอใส่แว่นแล้วขนตาจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
แต่คุณหมอเป็นห่วงเรายันขนตาเลยดังนั้นจะไม่มีใครใส่ใจคุณมากกว่าที่นี่อีกแล้วค่ะ
MadamPam จะเป็นคนที่แต่งหน้าค่อนข้างเยอะเนอะเราเลือกเป็นกรอบเจาะดีกว่า
ค่ะ
ได้ยินไหม
นะคะเป็นเป็นเลนอย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเขาเจาะรูแล้วก็ขนตาทิ่มออกมาข้างนอก
เราเรียกเป็นกรอบ ใช่
ไม่ใช่คนละจอ
คือเราสามารถออกแบบ shape เลนได้หมดว่าเราจะเอาเป็น shape ไหน
อุ้ย
ก็คือใส่ไปเหมือนไม่ได้ใส่
ใส่ไปเหมือนไม่ได้ใส่เหมือนกับคนที่ถามว่าแต่งหน้าแบบธรรมชาติแต่งเหมือนไม่ได้แต่งกูจะแต่งทำไม
ใช่
นะคะแว่นเราก็จะใส่เหมือนกับไม่ได้ใส่
เอออันนี้เหมือนไม่ได้ใส่จริงๆอ่ะ
อ่าใช่
เออ
สวยสวยสวย
เฮ้ยชอบนะอันนี้นี่คือแบบว่าพี่แพมเลือกมาหรืออาจารย์โบบิเลือกคะ
พี่แพมเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ใช่
พี่แพมเหรอคะเออตาถึงนะ
ใช่ ส่วนตรงขาแว่นจริงๆเราสามารถเลือกได้อีก เขาจะมีแบบอ่า
เลือกสีได้
เลือกสีได้ สีก็จะมีให้เลือกอีกประมาณหกสิบสี <laughs>
สีแดงเมน MadamPam ค่ะ คือแบบว่าชมพูหลีพิงค์มีไหมคะ
เราใส่แว่นทุกวัน ใส่เขาเข้าๆออกๆ แค่เราถ่างเข้าถ่างเข้าๆออกๆแบบนี้ยังไงมันมีบิดเบี้ยว
แล้วถ้าถ่างจนหักล่ะคะ
ใช่ เออ ต้อง ต้องซื้อใหม่ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะต้องซื้อใหม่ค่ะ
เข้ามาปรับตำแหน่งแว่นทุกๆสามหรือหกเดือนเหมือนเอารถเข้าศูนย์นะคะ
อ๋อ
ถึงเวลาที่กลับเข้ามาเราก็จะเข้ามาเซ็ตเขาใหม่
ค่ะ พี่แพมแนะนำว่า MadamPam คะรบกวนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ้างนะคะ
ส่วนแป้นจมูก
แล้วประกันนะคะ
ตัวเลนของเราจะเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ค่ะ
นะคะ ไม่ว่าจะทำหักทำเลนเป็นรอยใส่ไม่ได้ปรับตัวไม่ได้เราจะเปลี่ยนให้ฟรีไม่มีจำกัดเลย ส่วนตัวกรอบถ้าสมมุติว่าเป็นยี่ห้อที่อันนี้เลือกให้เนี่ยยี่ห้อลินเบิร์กเราจะมีประกันให้สามปีภายในสามปีถ้าทำหักสีลอกเราจะเคลมให้ฟรีหนึ่งครั้ง
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่า <laughs> ตัวแป้นจมูกกับยางปลายขาอันนี้ทำจากซิลิโคนที่ใช้ทางการแพทย์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ใช้ใช้อันเดียวกัน
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อันเดียวกับอันนี้นี่คะ
ใช่คล้ายๆกัน
ซิลิโคนกับอันนี้นะคะใช่
ถ้าเอาสี่ร้อยซีซี
แต่งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีรองพื้นติดมันก็จะอมเหลืองๆก็คือเปลี่ยนให้ได้ตลอด
ค่ะ อ๋อชอบอมค่ะ
เยอะ
แม่นันทาไหม เหมือนเลย อันนี้ก็ดูถนัดดีนะคนใส่แว่นไม่ได้หมายความว่าแก่เสมอไปนะคะอยู่ที่เลือกและวินิจฉัยมึงขับมอไซค์เลยมึง มอเตอร์คลอสละหนึ่ง อันนี้มันคือทองคำค่ะ
โอ้
เอ่อทองคำเปลวหรือเปล่าคะหรือทองคำขาว
อันนี้จะเป็นไวโกค่ะ
เอาไว้โกนะ
โกใช่ที่
นี่
คะ
เอาไว้ทำเครื่องประดับ
ถ้าซื้อให้แม่นันทาใส่
โอ้แม่กูเอาไปไม่เหลือแล้วค่ะเอาไปขายค่ะเอาก้านไปขายนะคะ
แล้วเลนล่ะ
ไม่เหลือค่ะทุบทิ้งค่ะเออเลนอันนี้โอเคค่ะสวย
เออจริงๆอ่ะเชฟวันนี้สวย
แว่นทรงนี้สวย ตอนนี้เราเกิดปัญหาแล้วค่ะ
เรื่อง
เกิดการถกเถียงกัน กับแกนจมูก MadamPam ความยาวของไอเนี่ยขนตาก็ต้องดูสะพานจมูกเขาต้องวัดด้วยว่าเท่าไหร่ใส่สบายไหม
ครับ
จมูกนี้จะอยู่กับเรานานแสนนานนะคะดังนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยที่ไปซื้อแว่นแล้วแบบว่าเนี่ยมันบีบจมูกแกนจมูกอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบว่าจมูกเราเนี่ยเป็นรอยใช่ปะที่นี่เขาแบบว่าวัดไซส์ให้แบบว่าพอดีอะไป
อ่า อืม ไม่เห็นยากเลยตัดแว่นเสร็จปุ๊บก็ไปทำจมูกใหม่ให้เข้ากับแว่นดี
มืออนุญาตแล้วนะ เลือกทุกอย่างได้แล้ว
อ่า
มึงมีชาร์จสีขาแว่นด้วย
โอ้โห
แต่ตอนนี้กูอยากไปแล้วไม่ได้กลับค่ะเลือกเฉดก่อนนะคะ เขามีให้เลือกเลยค่ะ ทองนี้ทองนี้ทองนี้สรุปทองไหนดีคะ
อืม
ทองแอนชิลีค่ะ <laughs> อันนี้ก็สวยเนาะ
สวย
หรือว่าอันนี้ดีกว่า มีให้เลือกตั้งแปดสิบกว่าเฉดอะมึง มีแบบเงาไม่เอา เดี๋ยวสะท้อนกับดั้งกู เดี๋ยวเด่นกว่าดั้ง นี่แต่สีนี้สวยเนาะ นึกถึงไอ้ตัวที่เล่นตอนเด็กๆอะที่มันเป็นสปริงอะ <laughs> จุดประสงค์ที่เราทำแว่นเนี่ยหนึ่งคืออ่านชัดเจนใส่ให้เหมือนไม่ได้ใส่
อืม อ่า แล้วทำไมเธอไปเที่ยวสอนคนอื่นนะว่าแต่งเหมือนไม่ได้แต่งแล้วจะแต่งทำไมอันนี้ใส่เหมือนไม่ได้ใส่แล้วจะใส่ทำไม
อันนี้แว่น อันนั้นการแต่งหน้าอย่า
โอเคจ้ะ
นะคะอ่าเราจะได้ตัวนี้ไปนะคะซึ่งทางทีมช่างนู่นค่ะประกอบให้กูลองใส่แล้วค่ะ และนี่นะคะคือแว่นที่ MadamPam เลือกใช้พี่เขาทำตัว mock up มาให้ดูว่าเออเราใส่แล้วเนี่ยมันจะโอเคไหมมันจะยังไงพี่เขาบอกว่าเออถ้าเกิดว่าดัดตรงนี้กว้างขึ้นเนี่ยแว่นมันก็จะชิดลงทำให้ขนตาเนี่ยมันค้ำ
สำคัญตรงนั้น
สำคัญตรงนั้นนะคะใส่แล้วดูเป็นผู้บริหารสาวมากเป็นคนเก็บแชร์ของโรงเรียน <laughs> ที่นี่เนี่ยนอกจากจะเป็นแชมป์ในการแบบว่าทำแว่นดีเด่นแล้วที่นี่ยังเป็นบอลโลกด้วยค่ะ
ไหน
นั่นนะคะในตู้อะ <laughs> ใช่ไหมปีหน้าได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดือนธันวาแล้วนะคะใช้เวลาทำประมาณหนึ่งเดือนค่ะที่นี่อยู่ที่ไหนคะเพราะว่าเมื่อกี้หลับมาตลอดทางเลยตรงนี้
อ่าศูนย์แว่นตา Isoptic จะตั้งอยู่ที่อาคาร เอ ไอ เอ ถนนรัชดานะคะก็
เอ ไอ เอส เหรอคะ
เอ ไอ เอ ค่ะ
เอ ไอ เอ นะคะ
ตัดแว่นเลยนะจ๊ะไปทำหูด้วย
โอ้ที่ไหนมีผ่าตัดหูตึงบ้างอ่ะมีแต่ผ่าตัดตึง <laughs>